เอหิพิกุสวขา,าโตรธรรมโมจรัถะปรมจริยังในความหมายก็คือเอหิพิกุจงเป็นภิกษุมารถุสวขา,าตรธรรมโมก็คือทำอันเลากล่าวดีแล้วจรัถะจงระพฤติปรมจริยังก็คือปรม,มจริยถ้าพุทธองค่าวว่าเอถัพพิกวสวขา,าโตรธรรมโมจรัถะปรมจริยังสัมมาทุคสสะ ตอนที่กล่าวกับพยาศาใช้คําว่า e เอหิแปลว่าจงมาแต่พอกล่าวกับเพื่อนของพยาสะที่มีอยู่สีคนเนี่ยก็ใช้คําว่าเอถะจากคําว่าเอหิพิกุก็ใช้คําว่าเอถะพิกโว, e วก็คือเป็นพระภิกษุหลายรูปจากพิกุก็เป็นพิกาวของพยาศาเนี่ยก็จะจบตรงที่คําว่า